สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่
โอ้
ชาแนล นะคะ ได้ยินแต่เสียงพี่แดงเรียก
เห็นไหม
<coughs> ตัวใหญ่ไหมอะ เจองูนะคะ
ไปนี่นะครับ เนี่ย
โอ้ยงูอะไรอะ ทำไม
นะ
<laughs> พี่แดง
นะ งูงูเนี่ยมันกำลังเลื้อยเข้ากระท่อมเลยเนี่ย
อุ้ย อุ้ยพี่แดง
ฮะ
งูมันมีพิษนะนะ
อ่ะ เหรอ
พี่แดง <laughs> พี่แดงอย่า
ฮะ
เฮ้ยมันเลื้อยช้าอย่างนี้มันมีพิษนะพี่แดง
ไหน
นี่นะครับ เอฟ ซี นะมาดูกันโอ้โหมันกำลังจะเข้ากระท่อมเลยนะ เอามา
อุ้ยไม่ใช่งูเห่าเหรองูอะไรอ่ะพี่แดง
สวัสดีครับผม
แล้วไปมาเคลียร์มาทางคนน่ะ
เออ
ใช่จะเกี่ยวออก
สวัสดีครับผมแม่ครับคุณชาแนลนะครับคืออะไรไม่รู้นะครับ
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว พี่แดง
กำลังจะเข้าบ้านครับ
โอ้ย
ไหนพี่แดง
นี่ไง
ไหน
นี่นี่
แล้วไปอยู่ใกล้จังเลยอ่ะ
ฮะ
ทำไมอยู่ใกล้จังเฮ้ยงูนะ
ก็ต้องใกล้ อาบูนะก็ใช่นะสิ
เดี๋ยววันนี้เข้ามาดิ
ไม่ไม่ <laughs> พี่แดงจะแกล้ง
ไม่
โอ้ย งูอะไรเนี่ย
ฮะ
โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ
ตัวใหญ่มากนะสองนิ้ว
งูเห่านะงู
ไม่ใช่ไม่ใช่
งูเห่าเฮ้ย เสียวเสียว
โอ้ยพี่น้องคอยบกล้าเข้าไปใกล้เด้อ เบิ่งจำนี่แหละ อย่ามาอย่ามางูงูไปไป
ไหนพี่แดง
ฮะ
เดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว หัวมันกดหัวมัน
เอาแล้วปล่อยทำไม <laughs> กดตั้งไกลก็ ปล่อยทำไมเรา
เอ้าแล้วมันไปไหนวะเฮ้ย
ไปไหนแล้วอ่ะ
มันเลื้อยเร็วนะ
เจ้าคุณไปไป
เอาแล้วมันไปไหนอ่ะ
ตรงหัวมันไหนมันเลื้อยกลับเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยว
อาชีพหายแล้วงานเข้ากูแล้วงานนี้
พี่แดง
งานเข้ากูแล้วคำนี้ มันหายไปไหนแล้วอ่ะ
อะไรพี่แดง นะ
เออเออ
เอางานเข้าแล้วครับนี้
ไม่ใช่ถุงจับมันน่ะ
เอางาน
มันหาไม่เจอแล้วอ่ะ
พี่แดง
งานเข้ากูแล้วคำนี้
ต้องออกมุมกว้างก่อนนะจะได้วิ่งไวๆ
เดี๋ยวต้องไม้ไม้แหละ
เป็นใบไม้
เจ้าคุณอย่ามา
เจอไหม
แม่งูสีอะไร
งูสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
แม่อันนั้นอม
เอ้าเฮ้ยมันจะหายไปอันตรธานหายไปได้ยังไง
ก็กลับนะมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงใบไม้ป่ะสังเกตใบไม้
ฮะ
สเก็ตใบไม้มันมันขยับ
มันคล้ายเหมือนมันเหมือนมากเลยนะ
ใช่
ไปอยู่กับป๊าไปอยู่กับป๊า
มันอยู่แถวแถวนี้
อ้าวหายไปในพริบตา
เอ้ามันเป็นไปได้ยังไงที่จะหายไปมันเป็นไปไม่ได้นะเนี่ย
ต้องดู
ระวังเด้อวันนี้เด้อ
เฮ้ยแล้วไม่ใช่ตัวเล็กเนาะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยใช่ที่ไหนแล้วเนี่ย
หายแล้วพี่พันธุ์
หืม
มันหายไปทางไหนวะเนี่ย
กระท่อม
ไม่ได้นอนแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อยู่โอเคนะฮะ
เฮ้ยมันไม่น่าหายนะเนี่ย
อ่ะพี่แดงอยู่ตรงเท้านั่นน่ะ
ฮะ
ระวังนะระวังนะ อืม
หืม
หลบกันเลย อุ้ย
มันอยู่แถวนี้แหละนะถ้าเอฟ
ฮะ
อะไร
ตายดีนะ
ต้องเอาใส่ถุงแล้วก็เอาไปปล่อยมันที่ป่า
มันมาหาไม่เจอนี่ตอนนี้นะไม่ใช่มันเข้าไปครัวแล้วเหรอนู่นน่ะ
ไอ้นี่มันจะเข้าไปนู่นนะสิ
เข้าไหน
ปัญหาเนี่ยเข้าไปครัวไง
ครัวทับภูอ่ะ
เฮ้ยมันหายได้ยังไงวะ
มุดดินเหรอ
มันไม่น่าหายแถวเนี้ย
เวลาเขี่ยมาทางนี้กันน่ะ
เขาเคลียร์อยู่เนี่ยมันหาให้มันแต่พอให้เจอตัวกันน่ะ
ระวังนะ เอฟ ซีนะฮะ
ฮะ เอ้า
ตัวใหญ่อยู่นะ
อะไร ใหญ่อยู่ เคลียร์ปุ๊บเราก็ไม่ทันสังเกตมันแวะไปเลยเหรอ
ผมจะกดมันนี้มันปุ๊บไปนะทันทีเลยอ่ะ
เออ หายไปเลยเหรอ
แถวนี้หรือเปล่า
แล้วจะอันตรธานหายไปต่อหน้าต่อตาเรานี่มันเป็นไปไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮะ
เป๊ะเป๊ะไปหาดิ
เป๋เลยเหรอเป๋
เป๊ะเป๊ะไปหาดิ
เอ้า
พี่เป๊ก็ตามไม่ดีอีก
นี่มันง
นี่เรากำลังูหางูนะฮะอยู่หลังอ่ากระท่อม
นะเนี่ย เออ
ก็เจอแล้วเมื่อกี้ก็เลื้อยเลื้อยแบบค่อยๆเลื้อยก็ไม่ยอมจับอ่ะ
เออ ก็จะจับอยู่
ใครจะกล้าจับอ่ะพี่พอลลี่
ก็กำลังจะใกล้กำลังจะ
เจอยัง
หายไปในพริบตา
เฮ้ยมันจะเป็นหายไปได้ยังไง
ตัวไม่ได้น้อยนะท่านผู้ชมนะ
เออ
ตัวสองนิ้ว สามนิ้วน่ะ
อ่า
แล้วเห็นแล้วเจอได้ไงพี่แดงเจอได้ไง
ก็เดินไปตอนแรกก็ไม่ไม่ได้มีไฟพอเดินพอติดไอ้ไฟฉายขึ้นเอ้ามันงูนี่
เฮ้ยงูตัดหน้า
เออมันไม่ไม่มันเห็นอยู่ข้างๆเนี่ยมันกำลังดีแล้วไปเหยียบมันโอ้โหถ้าเหยียบมันเล่นเราเลย
อะไรมาช่วย
ช่วยอะไรอ่ะมันหายไปแล้ว
มาช่วยจับงู
มาช่วยจับมือช่วยวิ่ง
มาช่วยจับงู นายมาแล้ว นายนาย
เจอไหม
หมด
นายอยู่ในนั้น
เดี๋ยวหมด
อะไรกัน
เจอยัง
ยังยังครับ
ไอ้ยังพี่คนนี้
งูตัวบางไง
ฮะเขาว่าจังสัน
งู เออมันอยู่ในคลิปนี่แหละมันแต่ว่ามันหายไปแล้วอ่ะ
หายไปในพริบตา
เอา
คุณไปออกไป
พี่แดงไม่กลัวงูเลยเหรอ
ผมจะกลัวอะไรแต่ผมจะจะเจอตัวมันนี่เอง เอาไฟฉายปะ มันหายเร็วมาก
มาหางูในน้ำตา
ตอนเห็นตัวมันก็เล่นมันอยู่นั่นแหละเขี่ยไปเขี่ยมา
ได้เหี้ยเลย
อ้อ
ว่า
หัว
ตัวใหญ่มากไหม
เคยโดน
ใหญ่
เมื่อวานเมื่อตอนนี้หนูโดนหนูไม่
นี่ใหญ่นี่สองนิ้วนี่
หวยมันมาขึ้นต้นไม้แล้วบอกฮะ
เคยโดนตะขาบกัด
กัดตรงไหนล่ะ
แต่ หนูไม่เดินหนูหนูหนูเกือบจับได้แต่มันต้องฆ่าให้หางหัก
เข้า งานเข้าแล้ว
มาอยู่แถว
ถ้าหางมันแข็งแปลว่า
มันมุดดินแล้วเปล่าวะ
ไม่
งานเข้าแล้ว
ถ้าเป็นงูจงอางอะหัวมันจะยาวแล้วก็มันจะรวดเร็ว
ใหญ่เด้
เดี๋ยวไป
ตอนตอนมันกัดเราต้องพามันไปโรงพยาบาลด้วยมันกำลังปล่อยพิษ
เอา ไฟมาส่องดูดิ
งานเข้า
เออ
เลื่อยช้าๆนะ สีน้ำตาล
มันสีเหมือนกับใบไม้เลย
เออ
ทำอะไร
เตี้ยเตี้ยมาหาสิเตี้ย
เตี้ย
อยู่นี่
เตี้ยมันไม่กลัวเลยแล้วน่ะมันเห็นอยู่
อืม
เดี๋ยวเว้ยมุก
มันไม่เห่าด้วย
อะไรพวก
ก็มุกมุกกันนั้นไง
คือตายแล้วงาน
มุก
อ้าว
เข้าเลย
หายไปโดยไร้ร่องรอย
ต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันหายไป
<laughs> ถ้าภูมาเอาไม้กดแล้วก็
เออ
ปล่อยไม้แล้วก็หายเลยอ่ะ
หายเลย หายเลย ต่อหน้าต่อตาเนี่ย
ตัวมันนิ่มไง
โอ้กดได้แล้วก็ปล่อย
ไม่ใช่ไส้เดือนหรือ
<laughs> งูงูจริงๆ
มาฮะ ไม่ว่าผู้เห็นไส้เดือนเป็นงูเด้
ไส้เดือนมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอขนาดหนูยังกล้าจับหนอนเอามาใส่นมเลย เอาเอามาจุบยังได้
ไม่เจอนะคะไม่เจอนะคะ
ไส้เดือนมันมีตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่เหมือนงูนะไส้เดือนเคยเห็นไหม
ตัวใหญ่อยู่นะ โอ้อันนี้ตัวมีเท่านี้แหละ
เออไส้เดือนจะตัวแบบเท่านี้
อันนี้ตัวเท่านี้เลยนะงูน่ะ ตัวเท่าไม้นี่แหละ
ตัวเท่าไม้เลย
อืม
มัน
มันขึ้น
แล้วมันหายไปเนี่ยก็งงกันอยู่เนี่ย
จะเป็น ถ้าถ้ามันมาหนูจะตีมันให้ตายเลย
โอ้โหอย่าไปฆ่ามันเลย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ
จะกัด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ